สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ ห้าร้อยเก้าสิบสาม ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาทั้งหมด ห้าสิบ รายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ องค์นี้นะคะ ปีหนึ่งเจ็ดนะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นพระอาจารย์เหล็กนะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ปิดตาปลดหนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ เป็นปู่ไข่นะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นพระอาจารย์เหล็กนะคะ ลงยาสีแดงนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ หลวงปู่หลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เป็นพระกิ่งรุ่นหนึ่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดนะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหล่อนะคะพี่องค์นี้นะคะที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นพระผงดวงเศรษฐีนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ วัดโพธิ์ศรีสะอาด เป็นรายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ เป็นเหรียญดวงดีนะคะ เหรียญดวงดีหลวงปู่ศิลานะคะ ปีสองห้าหกเจ็ดนะคะ วัดพระธาตุหมื่นหิน องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญพัดยศนะคะ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาไหมคะ มีจุดอยู่ที่ตานะคะ เป็นรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังหนุมานนะคะ ที่ระลึกในงานผูกพระศรีมาปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพญาครุฑนะคะ หลวงพ่อปานนะคะ เป็นพระผงนะคะ พระผงสมเด็จทรงพญาครุฑนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญเสือหัวขาดนะคะ หลวงพ่อจะไหนนะคะ ด้านหลังจะเป็นรูปยันแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ เป็นหลวงปู่สุขนะคะ หนุมานแบกแท่นนะคะ องค์นี้นะคะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้น่าจะเป็นหลวงพ่อเพชรนะคะ หลวงพ่อเพชรจังหวัดพิจิตรนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อคล้ายนะคะ ปีสองสี่แปดสามนะคะ เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ องค์นี้น้องไม่ทราบชื่อนะคะ ด้านหลังจะมีเหมือนตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระ หลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อน่าจะเนื้อเนื้อว่านนะคะ พี่องค์นี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์แบบนี้เลย องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นสมเด็จขี่ไก่นะคะ หลวงพ่อปานนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญพระครูรุ่งนะคะ วัดท่ากระบือ ปีพศสองสี่แปดสี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญเหนือดวงนะคะ เหรียญเหนือดวงนะคะ หลวงปู่ศิลาปีสองห้าหกสองนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ลงยาสีน้ำเงินนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เหรียญทรงห้าเหลี่ยมนะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ พระครูวิสัยโสพลนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระลีลานะคะ น่าจะเป็นเนื้อชินนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระลีลานะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปเป็น พระอาจารย์ดิเรกนะคะ ลงยาสีน้ำเงินนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ สิริจันโท ที่ระลึกมหากฐินวัดพระธาตุหมื่นหินปีสองห้าหกหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ พศสองห้าศูนย์สามนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังหนุมานที่ระลึกในงานปลูกพระศรีมาปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ เอ้ย รายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังตัวหนังสือนะคะ เขียนหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่มหาศิลานะคะ ดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปเป็นรุ่นพญาภารีนะคะ โรงยาสีเขียวนะคะ เนื้ออัปปาก้านะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปเป็นเหรียญพระอาจารย์สุริยันนะคะ เหรียญหน้ายิ้มแบบนี้เลยนะคะ วัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ รุ่นสมปรารถนาบารมีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะเป็นเหรียญ พระอาจารย์เหล็กนะคะเหรียญพระอาจารย์เหล็กนะคะมีมาหลายเหรียญเลยนะคะมีทั้งลงยาลงยามีมา สองเหรียญเลยนะคะเหรียญลงยาเหรียญเนื้ออัปปาก้านะคะองค์นี้รายการที่สี่สิบนะคะมีต่อโค้ดมาหนึ่งจุดนะคะต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะหลวงปู่ทวดนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะเป็นเหรียญ บาทน้ำมนต์นะคะหลวงปู่มหาศิลานะคะที่ระลึกอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบเก้าปีนะคะเป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะเป็นเหรียญดวงดีนะคะเนื้อผิวสีทองแดงนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะเป็นเหรียญโชคเหนือดวงนะคะหลวงปู่เวิร์นนะคะ ปีสองห้าหกสี่เป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะเป็นเหรียญ ทรงหยดน้ำนะคะเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะหลวงปู่ศิลานะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะ ต่อไปเป็นพระนาคปกนะคะหลวงปู่ทิมนะคะที่ระลึกอายุครบแปดรอบนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะหลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะรายการที่สี่สิบแปดนะคะปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะเหรียญทรงเสมานะคะ ต่อไปนะคะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะสมเด็จเจ้าพระโคะนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สาม รายการที่สี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ห้าสิบนะคะเป็นเหรียญเสมานะคะ ที่ระลึกฉลองกุฏินะคะธรรมอุทยานปีสองห้าหกเจ็ดนะคะหลวงปู่ศิลานะคะองค์นี้เป็นรายการที่ห้าสิบรายการสุดท้ายนะคะถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ